ធ្វើបុណ្យ ធ្វើបានជាតាមទៅ ធ្វើបុណ្យសម្រាប់ទាមទារក៏ជា សូមឲ្យបុណ្យដែលធ្វើសម្រេចនោះមានความសម្រេចដូចចិត្តប្រាថ្នា ដូចការ ព្រមទាំងមានបុណ្យកុសលដែលកើតចំពោះបច្ចុប្បន្ន ឲ្យរួមគ្នាកើតតបៈតេជៈ ปกป้องคุ้มครอง ឲ្យមានសេចក្តីសុខ សេចក្តីចម្រើន ចម្រើនដោយអាយុ វណ្ណៈ សុខៈ ពលៈ បដិภาณ ธนสารสมบัติ ព្រមនឹងមានលាភ មានយស មានសន្តាន មានความสุข ทุกทิวาราตรีกาลเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ยันตุ สัพพะโรคา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒา
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Attadāmikaṃ mayhaṃ sesaṃ maṅgalā yācāma.
สาธุ
กราบพระพร้อมกันครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. อ้าว លើកចង្ហាន់ទៅហូបបាន ចាប់ទុកប្រគេនហើយ បាទ បើចាប់ទុកប្រគេនហើយក៏ ខាងหน้าพระสงฆ์เอาไปได้เลย បាទ យើងលាហើយ មិនមានវេនមានកម្ម 4,219 บาท 4,219 บาท ស្នេះក៏តែធ្វើបុណ្យភីរញាតិ បាន 5080 បាត 5000 អូ 580 បាត ក៏เพิ่มถวายលោកទៅទាំងអស់ បាទ แล้วก็นอกนั้นที่ 4,211 บาท ก็ถวายលោកទាំងអស់เลย បាទ មិនមានលុយទេ បាទ បងប្អូន បាទ បុណ្យកុសលទាំងអស់ទៅគ្នា តតែក៏លើកម្ហូបចំណីត្រីសាច់ទៅហូបទៅលើ បាទ បងប្អូន ជួយមើលជួយរមៀលគ្នាផង วัดสายตาซึ่งกันและกัน ญาติพี่น้องด้วยกัน បាទ សូមប្រឆាសម្พันธ์แต่เพียงเท่านี้ បាទ ថ្ងៃនេះបានខាងอำเภอเขาเรียก อำเภอที่เฮา បាទ ក៏เรื่องกฐิน เรื่องกฐินอันนี้เป็นหน้าที่ของโยม แต่เจ้าภาพวัดโนนเมืองไผ่ยังไม่มีเจ้าภาพ ก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะพูด ก็ขมาประชาสัมพันธ์ប្រាប់បងប្អូន តិចតួចស្ដួចស្ដើងយ៉ាងណាក៏ថយនើ បើណាចង់កើតเจ้าภาพ ក៏មកប្រាប់បាន បាទ ប្រាប់ តែគេមកទៅហើយប្រាប់ថាកើតเจ้าภาพ ក៏នឹងបានឡើងប៉ាយទៅអោយ បាទ កុំឲ្យមានណាមកឈីង បាទ ព្រោះច្រណោះក៏เลยกฐินเจ้าภาพยังไม่มี ขอประชาสัมพันธ์บอกหน้าที่ตรงนี้ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ บุญกฐินช่วงออกพรรษายังไม่มีครับ
ครับ
ขอจบแค่นี้
ครับพี่น้องครับ หลังจากทำบุญเสร็จก็มาดูวัดครับ ดูพระอุโบสถครับ ที่ยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ พี่น้อง อยากให้พี่น้องร่วมเป็นสะพานบุญ สร้างพระอุโบสถครับ วัดโนนเมืองไผ่ครับ หรือวัดโนนยายสม ณ ที่ตั้งบ้านเมืองไผ่ หมู่ 2 ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ โดยมีพระอาจารย์นะครับ พระครู เจ้าอาวาสวัดโนนเมืองไผ่ครับ พระครูวิเชียร
ปัญญาธร
ปัญญาธรครับ เป็นเจ้าอาวาสนะครับ ดูครับ หลวงพ่อมาข้างหน้าเลยครับ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมหลวงพ่อ ขึ้นบันไดดีกว่า ให้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ ณ วัด ยังขาดปัจจัยอีกเยอะครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องร่วมทำบุญวัดเล็กๆ ครับ อยู่ในชนบทเพื่อทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ตรงนี้นะ หลวงพ่อ ตรงนี้แหละ
ถ่ายหมดเนาะ
เฮ็ดเลย หลวงพ่อพูดเลยครับ ว่าต้องการอะไร อยากให้ญาติโยมช่วยแบบไหน
อยากให้โยมช่วย เป็นเจ้าภาพสร้างบันได สร้างพญานาค มีพญานาคสามสี่ตัว รอบข้างจะเป็นพญานาคหมด แล้วก็เสา ลายเสา ลายเสานี่ต้นละประมาณ 2-3 หมื่นนะ ถ้าติดลายรอบก็ประมาณ 4-5 หมื่น
เสากี่ต้นครับหลวงพ่อครับ
เสานี่ 32 ต้น
เสาพระอุโบสถนะครับ ญาติโยมทั้งหลายครับ 32 ต้นครับ ก็ยังขาดปัจจัยอีกเยอะครับ ทั้งกำแพง ทั้งฝ้าครับ นานครับ อีกนานครับ อยากให้ช่วยคนละไม้คนละมือครับ เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะครับ วัดโนนเมืองไผ่ครับ เป็นวัดที่ใช่ของหลวงพระเทพได้มาวางศิลาฤกษ์ไหม ตัวแทนพระองค์ใช่ไหม
ตัวแทน
ตัวแทนพระองค์มาวางศิลาฤกษ์ครับ ตอนนั้นครับ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ
แต่ท่านตายแล้ว ตอนนี้ทำบุญวันที่ 8
อ๋อ
ที่ 8 ตุลา
อ๋อ ครับ
ท่านถึงแก่กรรมแล้ว อ๋อ ทำบุญวันที่ 8 ตุลา
อ๋อ คนที่เป็นตัวแทนมาวางศิลาฤกษ์ใช่ไหมครับ ท่านได้เสีย อ๋อ พลเอก
ท่านได้ถึงแก่กรรมแล้ว
พลเอกอะไรนะครับ
พลเอกสมศักดิ์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์
นามสกุลจำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ อยากให้พี่น้องมาดูครับ ดูขาดปัจจัยเยอะเลยครับ พี่น้องครับ อยากให้มาช่วยทะนุบำรุงศาสนาครับ พระอุโบสถวัดโนนเมืองไผ่ครับ เป็นวัดห่างไกลจากตัวเมืองครับ อยู่ในชนบท ขาดปัจจัยเยอะครับพี่น้องครับ ดูครับ เพิ่งเริ่มทำได้นี่หน่อยครับ ยังไม่ถึง 20% เลยครับ ยังไม่ถึง 20% พระประธานหินสลักครับ ขอพระประธานจงดลบันดาลให้มีญาติโยมมาช่วยสร้างพระอุโบสถด้วยนะครับ ขอรับ วัดโนนเมืองไผ่ ก็มีอะไรติดต่อทางเจ้าอาวาสได้นะครับ
ได้ไหม อันนั้นเลย
หลวงพ่อมีเบอร์โทรไหม เผื่อ มีเบอร์โทรไหม เบอร์โทรหลวงพ่อ
091
091 ครับ
706
706
5727
5727 ครับ มีอยากทำบุญทำสร้างพระอุโบสถครับ โทรสอบถามหลวงพ่อได้นะครับ เบอร์เมื่อตะกี้ครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไว้เดี๋ยวค่อยว่า